ได้ไม่มี
ลาลาลาเสี่ยวว่าเป็นหยังหรอกเพราะว่าไอ้มีคาถาขัดขัดเลียดอยู่
คล้ายๆอย่างนั้น เอาบักปอบเอ้ย
โอ้ย
มึงตดเนี่ยมึงอายเขาเนี่ยเอาเนี่ยไปแจ้งก้นเนี่ยเอา
โอ้ย แม่มึงสิพาเอาไม่แกล้งตด
มึงขี่มึงมึงมาตดมึงขี่
เหม็นอีหลีล่ะ
ไอ้มืด คำพ้อยก็ฮักไอ้มืดอยู่ แต่ว่าคำพ้อยฮักไอ้มืดแบบพี่
ห่วย
พี่ชาย
ไอ้บ่ยอมดอก พี่ชายไอ้บ่เอาไอ้อยากได้คำพ้อยนี่มาเป็นครอบครัวของไอ้ ไอ้จิมาขอคำพ้อยเลย
ให้เวลาคำพ้อยทำใจก่อน ตอนนี้คำพ้อยยังคิดฮอดไอ้บุญหลาย
สิไปคิดฮอดมันให้หยังบักบุญหลายมันก็เสียไปตั้งสองปีแล้ว เกือบจะสองปีแล้ว ไอ้ว่ามันตายไปแล้วล่ะ
โอ้ยไอ้มืด น้องเพราะว่าไอ้บุญหลายสิมาเมื่อเกินสองปีนี้ หาเกินสองปีนี้ เดี๋ยวคำพ้อยตัดสินใจไหม
เจ้
ทรงคือ เอ๊ะอ่อนซ้อน
พ่อมีหวังพ่อมีหวัง
ไปเขา
ไอ้มืดทำใจไว้โลด
ไอ้มืดก็ กันว่าจังซั่นไอ้มืดก็สิ ตามใจคำพ้อยเพราะว่าไอ้มืดนี่ฮักคำพ้อย คำพ้อยคิดอิหยัง ไอ้ก็ตามใจคำพ้อยหมดทุกอย่างให้รักษาคำบอกของพ้อยเอาไว้
คำพ้อยสิรักษาคำบอกของคำพ้อย
คันฮอดสองปีเมื่อใด ไอ้มืดสิให้พ่อมาขอคำพ้อยเลย จังซั่นล่ะเนาะ
เมื่อ เมื่อ
อิหยัง
กูกูหิวนอนแค่ชัวป้าพากูไปนอนก่อนป่ะ ครับขอไปนอน
วางได้สู
เออแม่นใจเดียวกัน กูก็อยากนอนในกัน
มือเขาก็ได้ไป
ไป สัญญาแล้วว่าสิไป
คำแพงกันต้มไก่ไปได้
รักษาคำบอก
อ้วนมันมักเหล่าสิพามันไปอยู่
สองปีแล้ว
อ่อนซ้อนอยากลาเป็ด
หลายมันมา
คำแพงไม่อยากเชื่อแต่ไม่มีดอกกินแตะเหล่าเฮ็ดเบียกบ่ได้
เป็นง่ายหรอกเนาะ
ชีวิตไอ้มันต้องอยู่ที่ดีกีก็อีล่ะ ถ้าเขากลับ
โอ้ย อยากอายเขาเนี่ย
พากันกลับซะ
ค่ำกับเราสอง
ไอ้
คำพ้อยรักษาคำบอกเด้อคำพ้อยเด้อ
แค่นั้นละ
ไปไปเฮาไปไป
พอกันมืออื่นเด้อ
สองปีมาแต่งงานเฮา
ไป เนี่ย
อีแม่ มากินข้าว
เสียงานแล้วก็ลูกมาหา
มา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 นี่นี่
โอ้ยสวยสวยนะมึงอะล่ะ
เอาเอาไปหาคนตุนบ่
ตั้งแต่หนูก็บ่ได้สวยย้อนมึงนี่หรอก
เออโอ้ยบักห่านี่แหมแต่ว่าข้าบักจกถือตีนกู
ศูนย์เว้ย
โอ้ยเฮ็ดหยังก็ได้
ขอขอโทษกูกูไม่ให้กูผิด
ห่ามึงเอ้ยไป
เพื่อนกูบ่เอาดอก
เฮ้ยเฮาหิวน้ำมานี่นี่ไป
บ่แม่นคำพ้อยสิมาส่งเขานี่คำพ้องหรือบ่เฮา
มันก็มันเป็นสั่นก็ดีตัว
ไปไปหากินข้าวกินน้ำมัน
ไปถูกปะเฮ้ยฟื้นเอาบ่
บัวบ่เอาสิเอาแม่เฮ้ยบักนี่เอาแบกมาไก่บ่แห้งยังสิเอากินอยู่เอาเอา
แม่แม่แม่
หน้าเจ้าบ่ตายหรอก
ทิ้งมันไว้นี่เนาะ
คำพ้อยเป็นหยังคือห้องไห้บอกอายมาเบิ่งกันดูเพิ่งมีปัญหาอีหยัง
คำพ้อยบ่ได้เป็นหยัง
บ่เชื่อดอก
แค่คิดฮอดอ้ายบุญหลายซื่อ
ไอ้มืดบ่เชื่อดอกคำพ้อยต้องคิดฮอดบุญหลายมันคักๆบ่ซั่นคำพ้อยบ่ห้องไห้ขนาดนี้ดอก
ไอ้มืดคนฮักกันคิดฮอดกันบ่ได้
บุญหลายมันก็เสียไปตั้งโดนแล้วล่ะ ตัดอกตัดใจซะมาหาอายซะหันมาอยู่น้ำไอ้มืดได้นี่คำพ้อยสิสำบาย ทิ้งบักบุญหลายไปซะลืมมันโลด
แต่ตอนนี้คำพ้อยยินฮอดอ้ายบุญหลาย
อย่าไปคิดฮอดมันตัดอกตัดใจซะ
เว้ยเว้ยเว้ยชูชูชูจะฟักเอาอีนี่เป็นอย่างอีกน้ำตากูออก
บ่ได้เป็นหยังดอกอ้าย
เอาเมียม
บ่สำบายใจ
เมียมตายสิ
แม่มันตายก็ไหนพ่อมันตาย
เว้ยพ่อมันหายหรอกมันสองคนพร้อมกัน
เอ้ยเบิ่งขี้มูกมันเอ้ย
ใครก็จีตาอยู่
คำพ้อย
โอ้ยเนาะนั่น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 
เอาละเศร้าเศร้าสู้สู้ไปไปเยี่ยมบ้าน
กูกูช่างกูช่างความกัน
สั่งมันสั่ง
อันคำพ้อยเดี๋ยวให้แกน้องจอยมา
บ่บ่บ่กลับบ้านไป
บอกว่าไอ้ไอ้มันมีขี้นอด
เศร้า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 
สิเอาหยังฮะสิเอาหยัง
นู่นปุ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 ่นเห็นบ่ปุ่นปุ่นเห็นบ่
โอ้สิเอาหยังเดี๋ยวนี้
ปุ่นปุ่นปุ่นโอ้
ไอ้บุญหลาย ไอ้บุญหลายเจ้าสิไปไส
อ้ายว่าสิออกไปหาแนวกิน
ไอ้บุญหลายบ่ต้องออกไปหาดอกน้องหามาให้แล้วบ่แม่นบ่ไอ้บุญหลาย ไอ้บุญหลายแฮ่งบ่สำบายอยู่
อ้าย
เข้าไปข้างใน เดี๋ยวน้องสิพาเข้าไปนอน ไอ้บุญหลาย ไอ้บุญหลาย ไอ้บุญหลายเจ้าเป็นหยัง
อ้ายบ่สำบาย
บ่สำบายจั่งใดหัวก็บ่ร้อน
อ้ายเมื่อย
ไอ้บุญหลายไปเฮ็ดหยังมาจั่งสิเมื่อย
อ้ายอยากนอน อ้ายอยากนอน
ไอ้บุญหลาย ไอ้บุญหลายเป็นหยัง
อ้ายบ่สำบาย อ้ายเมื่อย อ้ายอยากนอน
ไอ้บุญหลายสิกินหยังบ่
อ้ายขอนอนดีกว่า
จั่งซั้นก็นอนล่ะอ้ายบุญหลาย เดี๋ยวมื้ออื่นสิบ่สำบาย ปาโธ่ไอ้บุญหลายข่อยนำหาเจ้าตังมักโดน เจ้ามาอยู่นี่บ่ไอ้บุญหลาย ไอ้บุญหลาย ไอ้บุญหลาย ไอ้บุญหลายกลับบ้านกับข่อยป้าไอ้บุญหลาย ไอ้บุญหลาย ลูกเฮาถ่ายอยู่เฮือนอยู่เด้ไอ้บุญหลาย ไอ้บุญหลาย ไอ้บุญหลายลูกทำไมไอ้บุญหลาย นี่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 ไอ้บุญหลาย เจ้าสิลูกอยู่บ่ลูกไอ้บุญหลาย ไอ้บุญหลาย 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 เจ้าคือสิตายแต่โดนแล้วเนาะไอ้บุญหลาย ไอ้บุญหลาย ไอ้บุญหลาย ลูกกลับบ้านกับข่อยไปไอ้บุญหลาย เจ้าตายจากลูกจากข่อยไปเฮ็ดหยัง ไอ้บุญหลาย ไอ้บุญหลาย คันอ้ายตายไปอีหลี น้องก็สิบ่มีอิหยังให้อ้ายหลายดอก มีแต่ให้เงินกับให้คำสิให้อ้ายไปใช้ในภายภาคหน้า ไอ้บุญหลายบ่น่าสิจากนางกับลูกไปเลย ไอ้บุญหลาย ไอ้บุญหลายลุกขึ้นเถอะแม่ไอ้บุญหลาย น้องกลับก่อนเด้ออ้าย น้องสิกลับไปเบิ่งลูกอยู่เฮือน ลูกบ่มีผู้ใดอยู่นำเด้ออ้าย ไอ้บุญหลาย นางไปก่อนเด้อไอ้บุญหลาย
นี่มึงเนี่ย อุ้ยเมียจังใดยังมาดีกระดอกกระเดียแท้บัดนี้ โอ้ย นางเอ้ย ข่อยบ่เชื่อเลยว่าเจ้าสิดีกับข่อยปานนี้ ชาตินี้ นางกับอ้ายเฮ็ดบุญนำกันมาหน่อย นางเป็นผี อ้ายเป็นคน มันอยู่ร่วมกันบ่ได้ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้นาง กับอ้ายเป็นคู่ชีวิตกัน อ้ายสิขอเอาไหเงินไหคำนี้ไปทำบุญให้ละเด้อนาง
เมื่อวานเมาเหล้าอะ
นั่นล่ะมันกินหลายๆเรา
เนาะ
อย่าไปกินหลายๆแม่บ่รุ่นแหม
โอ้ยขอได้ให้เงินให้คำหนูไง
เอาเอา
โอ้ย
บุญหลาย
หนักให้เงินให้คำ อีแม่อยู่วะอีแม่อยู่วะ อีแม่โอ้ยอีแม่ อีแม่ฮะ
ไปอยู่จังไหนแล้วลูกเอ้ยตั้งสองปี บักลา ไปอยู่จังไหน
ข่อยวานข่อยสิบ่ยั่งแล้วข่อยวานสิบ่ยั่งแล้วข่อยตื่นขึ้นมาก็เห็นให้เงินให้คำ
โอ้ยเป็นไดลูกไปอยู่ตั้งสองสามปีเป็นจั่งใดได้หยังมาให้แม่ลูกเอ้ย
โอ้ยแม่ ให้กันคือยังเห็นนี่แหละแม่
ให้อิหยังล่ะไอ้บุญหลาย
เดี๋ยวไอ้สิเปิดให้เบิ่งด้า นี่ละ
มาจังไหน หลายเนี่ย
บัดนี้ละบ้านเฮาสิได้ฉลองเนาะยาย
เขาบอกกลมไปใช้ละแม่
พูดเขาอยู่ทางคุณล่ะ
คิดฮอดอยู่เด้อมันไปยังไงพวกนี้เขาบอกกลม แม่เอาเอาให้ไป
กินเหล้าว่าแต่บอกกลมมันน้ำหาเจ้าไม่เห็นน่ะ
ใจน้ำไม่ใช่ขมาดเนาะเนาะ
เอาไป
เอ้ยสมมติวาสนาแท้เนาะ
บ้านบ้านนี้บ้านมีเศรษฐีบ้านสองลี่บ้านนี้ใจเนาะมันก็สิมาคักเนาะ
เสียใจเนาะ
มาเด้อ
มามาทำมือมา
บุญไหลอาบน้ำบุญละขึ้นมาละมา มามามาเอาแม่วันนี้แม่วันนี้
วันนี้วันนี้
หาต้นแกงไก่
พ่อบุญหลายได้เลยนี่
โอ้วันดีวันดี
อาบน้ำอยู่อาบน้ำ
มามาเลยมากินให้อิ่มน้ำสำราญเด้อมือเนี่ยแม่นบ่อึดบ่อยาก
อันคือว่ากันขี่ได้ไหม เมื่อว่านนี่ก็ไป ไปหน้ามาได้ตาคอมาเมื่อต้นต้นกันกิน แกแกจะคุยหลายประการ
โอ้ยมึงคุย
ต้มไก่เนี่ย
ไก่
ไก่หลังว่าได้มือ
มามามา
ไก่หลังว่าได้
บุญหลายเอ้ยบุญหลายหมู่เพิ่นมาหลายแล้วลูกหลามา
ไอ้เบิร์ดเสียกันเนาะ
ว่าไอ้
ไอ้มือลูกก็ไม่กินไอ้
บ่แม่นบ่มีเวลาพัก
แต่สั่นไอ้มืดก็สำบายใจได้ คันคำพ้อยมีปัญหาหยังก็ปรึกษาอ้ายได้เด้อเพราะว่าคำพ้อยก็คือน้องสาวอ้ายคนหนึง
กินกินจะพากันเว้าอยู่เอาหมูตะป้อนกันอยู่นี่
ขอให้คำพ้อยอยู่กับบุญหลายเด้อ
กินเดี๋ยวก็ถามหาเราหายาเตะปากนี่น่ะ
แม่ก็ถือว่าตัวเป็นแม่คือกันเด้อล่ะเด้ออย่าเสียใจเด้อ
ผมบ่เสียใจดอกแม่ บุญหลายมันต้องเสียหักผม
โอ้
เอ้าแม่กลับมา
มาตัวลูกหลาน
ก็กลับมาแตะโดนละบอก
เอ้ย
โอ้ยกินข้าว
นี่ยังไงล่ะ
หลายไม่กินข้าว
แม่เฮ็ดหยังกิน
นี่นะ
อาบน้ำมาโดนแท้
มาว่าซั่นเป็นไงคือลำขึ้นรวยมาก
โอ้ย
ให้ห้องถามเนี่ย
เรื่องมันยาว เดี๋ยวห้องสิบอกให้ฟัง
เรากระเลียงมาใส่แล้ว
เลี้ยงพ่อ
กระเลียงโอ้กระเลียงกระเลียง
เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 หมอลำไงมาแล้วเยี่ยมด่าเรามา
เอากระเลียงมากระเลียงมา เอาพอพอเออพอขึ้นเกียงขึ้นเกียง
เตียงเตียง
เออขึ้นเกียงขึ้นเกียงเออเอาเอาเอาดีนะจี
เอาเลย
เอา
อ่ะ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 
เออโอ้ยพอคือเบา
ไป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 บ้านมึงไปบ้านมึงไป ไปหากินข้าวกูไป เอาเอาไปบ้านมึงกูหลายเลยบ่
เฮ้ยเลยไปไปพูดละไปพูดละ
เบิดบานเบิดเมืองเลยขี้เกียจมาก
ขี้เกียจมาก
ยางมาก
ไม่ใช่แค่กะเรา
พอในเส้นดาเรากับหมอลำผู้ยิ่งใจ
ปริศนาฟาลัน
ฟาลัน
แม่นยังปริศนาฟาลัน
เออ วัววัว
เย็นมันว่าเสียงดีดีเลย
บ่ได้ยินแต่ซื่อเนาะ
มืดมือนี่ขอร้องเด้ออย่ากวนเด้อมึงอ่ะบ่กวนดอกโอ้ยเบิ่งผู้สาวพุ่นผู้สาวบ้านน้องอีลุกให้งามนี่ผู้สาวบ้านน้องอีลุกที่นั่นสาวน้อยอีลุก
น้องอีลุก
ว่าพี่คงค่อยกินเปล่าเฮ็ดให้สิได้เบิ่งหมอลำเตเว่น
สิกินเป็นตะสูที่ตับ
สาวบ้านเราอยู่มัน สบาดนั้นจังค่อยกินเฮา ฟังล่ำแล้วจังค่อยกินผ้าซอยมือเนี่ย
เออเตรียมค่ายออกให้พ่อใหญ่เคนดาเหลากับกิษณาบุญแสนสาวสวยเสียงดีเด้อมือแรงเด้อ
มันส่งสิเด็กเติบแล้วว่าสิบ่ พ่อขึ้นห้านแล้วบ่
ได้เวลาหันนะบ่รู้ล่ะ
ย่านเด็กน้อย
เออผู้เฒ่าผู้โอเฮาฟังลำเด้อบาดเด้อ
โดนเติบแล้ว
พ่อเคนดาเหลา กิษณาสิได้ไปล่ำให้ฟังได้บาดนี้ได้ เออสู้ขวัญให้บุญหลายเด้อเอาไปไปเชิญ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 
กฤษณา
ได้เวลาแล้วเอา ไปเฮาหมอลำหมอแฟนเฮา จะกินผู้ใช้ผู้เฒ่าเด้อระวังเด้อ ไปประสาทไปนำ อย่าเหยียบขี่กระบองเด้อล่ะอย่าให้เหี้ย ไป
มาแล้วพี่น้อง
เอ๊
อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
โอ้คือเง่า
โอ้ยมันบ่เหงาหยังหยังเหงา
โอ้คนแหม่
อย่าแซวอย่าแซวอย่าแซว
เออเอา
เออมือนี้ครับก็เป็นมือดี บุญหลายเขาโชคดี
เออ
เขามีเงินทองมา
เออ
เขาก็จะมาเฮ็ดบุญในบ้านเฮา
เออ
คือเบิ่งว่ะ
เออบ้านซอกลี่นี่ละ ก็เลยเอาศิลปินแห่งชาติมาล่ำมือนี้ ที่มาอ่าล่ำให้ฟัง
เออเออ
ที่ที่ห้านแห่งนี้
เออ
อ่า
กฤษณาบุญแสน
ก็มีอ่าคุณพ่อเคน
ดาเหลา
ดาเหลาในศิลปินแห่งชาติตัว
กฤษณาบุญแสน
แล้วก็มีสาวมานำนะ
สาว
บุญแสนเออหมอลำสาว
หมอลำสาว
งาม
สาว
ถ้าเบิ่งเอา
แล้วก็จะมีนู่นน่ะหมอแคนมานำเคนแดนอีสานครับ
เคนแดนอีสาน
อ่าลำแหงพวกเขาได้ฟังกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่
มาคือเด่นบุรีรัมย์เนาะ
เชิญหมอลำขึ้นเด้อ
อ่างวดนี้ก็ให้หมอละได้เบิ่งหมอลำนะ
ครับอยากเบิ่งอยากเบิ่ง
ให้อ่าศิลปินแห่งชาติครับ
อยากเบิ่งอยาก
เบิ่งหมอลำ
ขอเคนนะเหลานะเลย แล้วก็ขอเชิญครับขอเชิญ ขอเชิญน้ำมนต์นะครับ
ปาดหมอลำคือเฒ่าแท้
หวันจะตาย
บอสหมอแค้นคืออ้วน
หมอลำไฟยิ่งงาม
ตบมือ
คือว่างามบ่เฮ้ย
หมอลำผู้ยิ่งกันไหนมางามกันดอกแถว
งามบ่บัว
งาม
ร้านสีลง
นี่แหละนี่แหละหมอลำเพี้ยนเพี้ยนตาเราอ่ะ
โอ้ย โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าฟาดเปื้องมาฟังเด้อฟังเบิ่งเรื่องนิทานผีกองกอย จังสนุกบ่คอยบ่แค้นลำสีเบาคนเฒ่า จังคอยฟังจังคอยฟัง เอ้ย บุญหลายเอ้ยบุญผลาของเจ้าอานิสงส์ผลส่ง อานิสงส์ศาสตร์ก่อนกี้ข้าวนี่จังสนอง ได้เงินทองคำแก้วแนวดีรถบกคอยได้จากผีกองกอยคักกองกอยกักคักเอาสาแท้แท้ละแม่เจ้าจังแม่นบุญ ชาติของเจ้าแต่ก่อนพุนบุญทรงพลาทาน พลาทานมันจังเห็นกับตาต่อมาเดี๋ยวนี้ท่านไปตีบุญหลายเอ้ยท่านไปหน้าได้พลาอีกเทื่อใหม่ ให้เจ้าท่านต่อไป ท่านให้เจ้ากำนายแว่นท่านให้ทรงข้าเจ้าของเขาศาสนาศาสดาเพิ่นกล่าวไว้ไผหอนบ่ทำบุญตายแล้วลงนรกบาปกรรมนำใจ ไผผู้ทำบุญไว้ไปสวรรค์ยองยองอยู่เมืองทองศาสนาสวรรค์ฟ้ามันแน่นอนบาทนี่ฟังเอาถอนน้อยหนุ่มพุ่มขนองบาทนี่ฟังเอาถอนน้อยหนุ่มความขนองฟังเรื่องสาวจองหองเล่านั่นไปหดสวนผู้เดียวแต่ยามเศร้า สาวจองหองพันนั่นไปหดสวน เล่านั่นเที่ยวหลายเค้กจะอายเรือล้น ไปผู้เดียวยามมือเศร้าอายหลายเป็นตะนาย สวนกะสวนอยู่หันมีแท้แต่ผู้เดียว สาวจองหองเพิ่นกะตักเอาน้ำรถไม้มาใส่ทั้งมักแตง แย่งไปแย่งมาก็เลยพอบักกอล้อบักแตงอ่อนเพิ่นนั่นคิดอ่อนซ้อนเห็นบักแตงหน่วยนั้นหันลำเตยใส่บักแตงความเพิ่นเตยเพิ่นผัดมาได้เจ้าแบนขอลอเจ้าผู้บา กอลอนี่มาคือคอนตกสี ที่กูนั่นไปโปโปมาคือโปที่ตัวสุอันนั้นลาพี่นานวลนางนี่นาลานานวลนางนี่นาเจ้าบักกึ่งนึงอยากกินเดบักกึ่งนึงอยากกิน
ศิลปินแห่งชาติเนาะ
เขาสู้เขา
สู้ไปยังเข้มจะไปย่านบักแจง
แม่น เอ๊
นี่
เป็นไง
ฝากเสียงลำเสียงแคนไว้ ศิลปวัฒนธรรมไทย ภูมิปัญญาทองถิ่น ศิลปินพื้นบ้าน มาลำลอง แม่นสู่ฟัง แม่นสู่ ฟัง โอ้โอ้ย นา โอ้ย โอ้ย สำบายดีพี่น้องทุกท่านเด็กเข้าโลก โชคดีเฮาได้มาพบพ้อกันเห็นหน้า นี่ละเพิ่นมาดวงชาตา วาสนาคนเฮานั้นบ่คือกัน แม้แต่น้อย
ซื้อทุเรียนมากินนะ
นิทานผีกองก้อยเป็นโบราณพื้นบ้าน โบราณ เล่าจา แล้วพี่น้องเอ๋ยกะเบิ่งกันมาตั้งแต่ต้นจนว่าจวนสิหมดพี่น้องเอ๋ยจวนสิจบ บัดนี้นายบุญหลายได้มาพบ ก่อน